หน่อยก็จะมารีวิวนะคะ การใช้งานของเครื่องชงค่ะ Rancilio Compact Classe ห้า ตัวนี้นะคะ ก็มันชงกาแฟได้ ชงชาได้นะคะ ชงโกโก้ได้ค่ะ ดึงน้ำได้ steam นมได้ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับหน่อย Oriental Coffee นะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ หน่อยก็จะมารีวิวนะคะ การใช้งานของเครื่องชงค่ะ Rancilio Compact Classe ห้า ตัวนี้นะคะ ก็ลองดูค่ะว่าเขาทำอะไรได้บ้างนะคะ แล้วก็ใช้งานง่ายแค่ไหนนะคะ วันนี้ค่ะหน่อยก็จะมาทำแบบเมนูค่ะหลักๆนะคะ ต้นๆค่ะ เพื่อที่จะให้ทุกคนค่ะมองเห็นภาพถึงการใช้งานของตัวเครื่องนะคะแล้วก็เครื่องบดด้วยเนาะก็คลิปที่แล้วนะคะ มีการตั้งค่าเครื่องนะคะ หา perfect shot เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยววันนี้ค่ะเรามาดูว่าการใช้งานเนี่ยหลังจากการตั้งค่าเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราใช้งานออกมาแล้วใช้งานแบบต่อเนื่องได้หรือเปล่านะคะ แล้วก็ชงอะไรได้บ้างนะคะทำอะไรได้บ้างค่ะ ต้องบอกว่ามันชงกาแฟได้ ชงชาได้นะคะ ชงโกโก้ได้ค่ะ ดึงน้ำได้ steam นมได้ เดี๋ยวหน่อยจะมารีวิวให้เห็นนะคะว่าการสกัดช็อตออกมาค่ะหนึ่ง หนึ่งแก้วนะคะ เป็นยังไงเนาะ เป็นเมนูเอสเปรสโซ่ร้อน อเมริกาโน่ร้อน ลาเต้ร้อนค่ะ แล้วก็ทำเป็นเมนูเย็นอีกสักหนึ่งเมนูก็แล้วกันนะคะ แล้วก็จะทำแบบดึงน้ำโกโก้ค่ะ เออดึงน้ำร้อนนะคะ มาชงโกโก้ให้ดูกันนะคะว่าเขาทำแบบได้หลายอย่างนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเอาเมนูแรกกันก่อนนะคะ ทีนี้ค่ะ กาแฟที่หน่อยใช้นะคะ จะเป็นกาแฟคั่วกลางเข้มค่ะ Italian Roast นะคะ ตัวนี้ค่ะปึ๊บอ่าซึ่งเราก็ตั้งค่าไว้คลิปที่แล้วนะคะ ก็ตั้งค่ากับตัวนี้เลยเนาะ ระหว่างที่หน่อยทำอยู่นะคะแล้วก็เราดูไปด้วยเนี่ย ถ้าหากว่าเรารู้สึกว่าเราค่ะ มีข้อสงสัยตรงไหนนะคะ ลองถามได้นะ เดี๋ยวหน่อยก็จะบอกให้นะคะ ตั้งเป็นคำถามมาได้เลยนะคะ ว่าตัวเครื่องเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะ หรือว่ามองดูแล้วค่ะ มันมีข้อแบบเอ๊ะ ตรงไหนบ้างนะคะ นี่ หนึ่งช็อตนะคะ เดี๋ยวหน่อยจะทำเป็นกาแฟอ่าเอสเปรสโซ่ค่ะ ซึ่งเอสเปรสโซ่นะคะ เดี๋ยวหน่อยก็จะใช้เป็นแก้วตัวนี้ค่ะ แก้วใสๆแบบนี้นะคะหนึ่งออนค่ะ เวลาเสิร์ฟลูกค้าค่ะ เขาจะมีความสวยงามมากน้อยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย อ่าพอเราตั้งค่าเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งออนค่ะหนึ่งช็อตนะคะ เราก็สามารถที่จะเอาแก้วเสิร์ฟอะค่ะ มาลองแบบนี้ได้เลยค่ะ ลองกาแฟนะคะ เราก็จะได้ครีม่าสวยๆนะคะ อยู่ด้านบนเนาะแบบนี้นะคะอ่าช็อตกาแฟสวยมากเลย นี่ค่ะ เป็นไงบ้างคะ เวลาที่เราค่ะ เสิร์ฟลูกค้าค่ะ เราสามารถที่จะแบบเสิร์ฟได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เขาตั้งค่าเครื่องค่ะ เป็นอัตโนมัติเรียบร้อยนะคะ การสกัดช็อตค่ะ เขาจะจำสายกาแฟของเราด้วยนะ ว่าสายกาแฟของเราเป็นยังไงนะคะ ซึ่งมันโอเคมากๆเลยเนาะ โอเคค่ะ เมนูต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำเป็นอเมริกาโน่เนาะ ถ้าเกิดว่าเรามีแบบเอ้ยน้ำร้อนแบบนี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะทำอเมริกาโน่ค่ะ โดยที่เราไม่ต้องไปกดน้ำร้อนแยก ไม่ต้องไปต้มน้ำร้อนแยกนะคะ ไม่ต้องไปใช้กาน้ำร้อนแยกแบบนั้นนะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะ เป็นเครื่องชงสองหัวกรุ๊ปนะคะ ที่มีท่อน้ำร้อนให้ค่ะ ปกติแล้วหนึ่งหัวกรุ๊ปเนี่ยหน่อยจะไม่ค่อยแนะนำให้กดน้ำร้อนจากตัวเครื่องนะคะ แต่ตัวเนี้ยด้วยขนาดที่หม้อต้มห้าลิตรค่ะ สามารถที่จะกดน้ำร้อนออกมาใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ มาเดี๋ยวเราทำอเมริกาโน่กันค่ะ อ่า ไล่น้ำ ทีนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงเรื่องอเมริกาโน่กับ long black ไว้เนาะ ถ้าเกิดว่าตัวนี้ค่ะ ถ้าตามที่ร้านที่นี่เสิร์ฟนะคะ ก็คือ Oriental เสิร์ฟนะ หน่อยจะเสิร์ฟแบบ long black นะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยค่ะ ได้ความเข้มข้นของ crema ค่ะ ที่ลอยตัวอยู่ด้านบนเนี่ย หอมกว่ากรุ่นกว่านะคะ แล้วในส่วนของลูกค้าที่จะต้องนำไปดื่มเนี่ย ลูกค้าหลายคนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาโน่หรือกาแฟดำกาแฟอะไรก็ตามแต่ค่ะ เรามักจะคนก่อนดื่มเสมอนะคะ ซึ่งหน่อยเชื่อว่าทุกคนค่ะ คนก่อนนะคะ มันก็จะทำให้รสชาติค่ะ คล้ายๆอเมริกาโน่นะคะ ก็จะเหมือนกว่าค่ะ แต่ feel แบบของ crema เนี่ย เวลาที่มันลอยตัวขึ้นมา มันจะหอมกว่าแบบนั้นนะคะ หน่อยก็เลยเลือกที่จะใส่น้ำร้อนก่อนนะคะ อ่า น้ำร้อนค่ะ เราใส่ประมาณไหนนะคะ แก้วนี้เป็นแก้วขนาดแปดออนซ์นะคะ หน่อยใส่มาประมาณครึ่งแก้วค่ะนะคะ ก็อยู่ที่เราๆประมาณสี่ออนซ์นะคะ บวกกับน้ำกาแฟค่ะ อีกหนึ่งออนซ์ก็เป็นห้าออนซ์นั่นเองค่ะ อ่า เวลาที่เราใส่แบบนี้ค่ะ มันจะทำให้ครีม่าลอยตัวขึ้นนะคะ แล้วทำให้เราเวลาแบบ ดื่มยกนะคะ มันจะมีหอมกรุ่นๆอโรมาขึ้นจมูกนะคะ แล้วก็ทำให้เราได้รับ feel อารมณ์ของกาแฟค่ะ ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครชอบแบบอเมริกาโน่นะคะ ก็สามารถที่จะ ใส่กาแฟก่อนแล้วใส่น้ำร้อนที่หลังแบบนั้นก็ได้นะคะ ก็เสิร์ฟได้ทั้งคู่ค่ะ หน่อยคิดว่าเสิร์ฟแบบไหนก็ไม่ผิดนะคะ เสิร์ฟแบบไหนก็ได้นะคะ ตามใจเราได้เลยเนาะ สุดท้ายแล้วเขาก็คือกาแฟดำที่เราดื่มกันทุกๆวันเนี่ยแหละค่ะ อ่า เมนูต่อไปนะคะ ขอเป็นกาแฟนมก็แล้วกันค่ะ ในเมื่อเขาทำกาแฟดำได้ กาแฟเอสเปรสโซ่ช็อตแบบเข้มๆให้เราได้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูค่ะว่ากำลังการ steam นมของเขาเนี่ยโอเคมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็ steam นมออกมาได้แล้วแบบฟองค่ะเนียนไหมนะคะ แล้วก็อุณหภูมิค่ะเป็นยังไงบ้างนะคะ steam นานหรือเปล่านะคะ อ่า หน่อยก็จะใช้กาแฟหนึ่งช็อตเหมือนเดิมนะคะ อืม แล้วด้วยเครื่องที่ของเขานะคะ เป็นเครื่องที่แข็งแรงค่ะ มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะ เวลาที่เราใส่หัวกรุ๊ปเนี่ย มันจะทำให้เรามีแบบแรงฮึบได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมา steam นมกันค่ะ นมที่ใช้เราก็จะเป็นนมสดรสจืดธรรมดานะคะ เป็นนมของยี่ห้ออะไรก็ได้ เอาที่เราชอบได้เลย อ่า ทำงานไปพร้อมกันได้เลยนะคะ อยากจะ steam นมก็ steam ไปได้เลย ซึ่งตัวเนี้ยมันก็จะทำให้อุณหภูมิของหัวกรุ๊ปค่ะไม่ drop นะ อ่า แป๊บเดียวเองเห็นไหม เรา steam นมกับทำกาแฟออกมา คือเสร็จใกล้เคียงกันเลยนะคะ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลาเต้ร้อนกาแฟนมนะคะ สามารถเสิร์ฟแบบสวยๆแบบนี้ได้เลยนะคะปึ๊บ รู้เห็นหรือเปล่าเนาะเห็นนะคะ <laughs> นะคะ อ่ะ โอเคค่ะ ก็ เอาเป็นว่าการ steam นมคือทำง่ายรวดเร็วนะคะ ด้วยแรงที่เราสามารถปรับ control ได้ค่ะ อย่างเช่นเราอยากได้แรงนะคะ ในการ steam ค่ะ มากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่เราค่ะ หมุนน็อตหมุนนะคะ เป็นไงบ้าง หน่อยเชื่อว่าคือตรงเนี้ยมันมันค่อนข้างดีมากๆนะคะ ในเรื่องของการ steam นมเนาะนะคะ ก็ใช้งานง่ายนะคะ ฟังก์ชันโอเคเลยนะคะ ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองเมนูเย็นกันค่ะสองช็อตนะคะสองช็อตที่เราตั้งค่าไว้ค่ะ เราสามารถที่จะทำค่ะ ในรูปแบบเมนูที่เราเอ่ออยากจะทำได้เลยแบบง่ายๆนะคะ โดยที่เราแบบไม่ต้องมา เอ๊ะ ปริมาณน้ำเท่านี้นะ แล้วก็คอยมากดหยุดนะคะ เพราะตัวเนี้ยเราตั้งค่าไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปุ่มสอง on เราสามารถที่จะทำเป็นลาเต้ได้ค่ะ ลาเต้เย็นนะคะสาม on มอคค่านะคะ อเมริกาโน่ค่ะ แล้วก็คาปูชิโน่นะคะสี่ on เลย มีไว้ทำไม เอสเปรสโซ่เย็นค่ะ เดี๋ยวหน่อยจะทดลองทำเอสเปรสโซ่เย็นให้ทุกคนเห็นกันนะคะ นี่เลย กดสี่นะคะ แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้ามาค่ะ เป็นลาเต้เย็นอีกหนึ่งแก้วค่ะ ปุ๊บ จับหัวไปทำ แล้วก็มาสกัดน้ำกาแฟค่ะ อีกหนึ่งด้านก็ยังได้เลย หรือเราอยากจะทำ เราอยากจะทำกาแฟร้อนค่ะด้านนี้นะคะ เราก็ทำกาแฟร้อนด้านนี้ได้ แล้วก็มา steam นมไปพร้อมๆกันได้ค่ะ ซึ่งพวกเนี้ย เนี่ยค่ะ ระหว่างการใช้งานนะคะ เราสามารถที่จะใช้งานพร้อมกันทุกหัวได้เลยนะ มา เอสเปรสโซ่เย็นค่ะ สูตรของที่นี่นะคะ นั่นก็คือนมผสม หนึ่งจุดห้า ออนซ์ค่ะ นมผสมนะคะเท่ากับนมข้นหวานสองกระป๋องนมข้นจืดหนึ่งกระป๋องค่ะเทให้เต็มแก้วเลยแล้วก็เทเตรียมรอไว้ได้เลยค่ะ อ่ะโอเคนะคะตอนนี้นะคะเราก็จะ ได้น้ำกาแฟมาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสี่ออนนะคะนี่เลยปึ๊บ เทใส่เลยเลยค่ะ พอรูปแบบแบบนี้นะคะมันเป็นรูปแบบออโต้ทั้งหมดนะคะมันก็ทำให้เราทำงานง่ายขึ้นเนาะ นี่เลย คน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 ค่ะ นี่เลยนะคะเนาะก็อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าหากว่าเราจะทำโกโก้นะคะเราก็สามารถที่จะใช้น้ำร้อนจากตัวเครื่องค่ะมาชงโกโก้ก็ได้ชงชาไทยได้ชงชาเขียวได้นะคะชงเป็นเมนูอื่นๆได้ค่ะที่เราใช้น้ำร้อนนะคะซึ่งน้ำร้อนตัวนี้เป็นน้ำร้อนที่ออกมาจากตัวเครื่องนะคะเขาก็จะร้อนแบบมาตรฐานค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าร้อนมาตรฐานของเขาเนี่ยร้อนแบบไหนนะคะชงโกโก้ได้เร็วมากน้อยแค่ไหนขอแก้วหน่อยจึ๊บ อ่า บางคนบอกว่าถ้าดึงน้ำออกมาจากตัวเครื่องแล้วน้ำจะไม่ร้อนค่ะเห็นควันตะกี้ไหมคะที่มันฟูขึ้นนะคะตัวนี้มีความร้อนมากกว่าหนึ่งร้อยองศานะอ่านะคะอ่ะโกโก้ของเรานะคะเราก็จะใช้หนึ่งช้อนค่ะปึ๊บเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเขาละลายเร็วมากน้อยแค่ไหนนะคะ หน่อยเชื่อว่าถ้าเกิดว่าองค์ประกอบของเราค่ะเวลาที่เราจะคนหรือว่าทำโกโก้นะคะถ้าน้ำมันร้อนค่ะมันก็จะทำให้เราค่ะละลายได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ สังเกตดูนะ ละลายแล้ว อันนี้ไม่ได้โกหกคือละลายเรียบร้อยแล้วนะคะเหลือแค่ติดแบบนิดหน่อยนิดหน่อยนะคะนี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนประมาณกี่วินาทีถึงห้าวิไหมตะเกียนะคะประมาณอ่าให้เต็มที่เลยห้าวินะคะ คือไม่ไม่เป็นก้อนแล้วอะไม่เป็นไม่เป็นผงแบบเป็นผงโกโก้ที่เราต้องละลายยากแล้วอะค่ะนะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเป็นไงบ้างคะน้ำร้อนที่เอามาชงโกโก้คือมันมันร้อนมากๆนะคะก็เป็นข้อดีค่ะทำให้เราทำงานได้ไวขึ้นนะคะชงโกโก้โดยที่เราแบบว่าไม่ต้องกังวลเลยว่าจะเป็นผงเม็ดๆนะคะหรือว่าอย่างอื่นเลยค่ะทำให้เราดื่มขึ้นมาอุ้ยเป็นผงเม็ดอยู่เลยโกโก้ยังไม่ละลายน้ำร้อนเลยนะคะก็จะทำให้เราค่ะได้เครื่องดื่มที่รสชาติดีขึ้นด้วยนะคะ สูตรของ Oriental Coffee ค่ะโกโก้หนึ่งช้อนนะคะตามด้วยนมผสมค่ะสองออน น้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยค่ะ จะหกไหมนะ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ ผ่านไปทั้ง ห้า เมนูนะคะ รีวิวการใช้งานของตัวเครื่องนะคะ Rancilio Compact Class ไฟว์ ตัวนี้ค่ะ ใช้งานแบบครบจบใน เครื่องเครื่องเดียวเลยนะคะ ก็สามารถทำได้หลายอย่างนะคะ หน่อยก็มองว่ามันเป็นเครื่องชงสองหัวกรุ๊ปที่ขนาดไม่ใหญ่มากนะคะ เหมาะสำหรับคนมองหาพื้นที่กระทัดรัดด้วยนะคะ ใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็อุณหภูมิอะไรนะคะ ไม่ขาดตกไม่บกพร่องนะคะ แล้วก็เป็นระบบแบบดูดน้ำค่ะ เป็นระบบ Heat Exchange เป็นแบรนด์นิยมแข็งแรงทนทาน แล้วก็ใช้ดีด้วยนะคะ ก็แนะนำเป็นเซตนี้เลยนะคะ Rancilio Compact Class ไฟว์ กับ เอ็ม เอ็กซ์ แปดร้อย เอ อี นะคะ เป็นเครื่องบดเนาะ เป็นเซตคู่กันนะคะ โปรโมชั่นค่ะ สอนฟรีทั่วประเทศเลยนะคะ เนาะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะ หน่อยก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe ค่ะ กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่ง นี่นะคะ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ก่อนใครๆเลยค่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนด้วยเนาะแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ว่าจะเป็นคลิปอะไรนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ